สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาตามหาเกียร์ Christmas กัน นี่ผมเตรียมไว้ประมาณ สามพันสองร้อย เพชร ไม่รู้ว่าจะได้โดนแน่นอนสักชิ้นไหม วันนี้ ป่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย เกียร์ Christmas
こんにちは。
มีอะไรกันบ้างนี่
空いてる席にどうぞどうぞ。
จะมีปืน Christmas ศักดิ์สิทธิ์เนาะ นี่ เป็นพลังโจมตีกาย สี่สิบสี่ เลยนะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นเอ่อน่าจะเป็นของสายว่องไวเนาะ นี่ ต่อไปก็เป็นรองเท้าศักดิ์สิทธิ์เนาะ นี่ เป็นรถแร่ปกติ สร้างบริเวณในพื้นที่ อันแรกก็เป็นเอ่อเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เนาะ ส่วนที่สามก็เป็นเอ่อแหวน Christmas ศักดิ์สิทธิ์ เป็นรถแร่หลบต้าน แล้วก็เอ่อยกเลิก ผลบัฟของศัตรู ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นเอ่อ Christmas ปีที่แล้วเนาะ นี่ นี่ธนูเนี่ยผมอยากได้ อยากได้สักสองอันนะธนูเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่า สองอันนี้ผมก็อยากได้นะนี่สองอันนี้ หมวกกับสร้อย ตัวละครผมขาดแบบ รถแร่เนาะเยอะทีมผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้กันหรือเปล่าวันนี้ นี่ที่เหลือก็ กระดิ่งนี่ก็ดีนะสำหรับ ใครที่ไม่มีแบบช่องสามเกียร์รถแร่เนาะสุ่ม สุ่มแต่ละว่าจะ ได้ ประมาณไหนเนาะรถแร่สิบห้าถึงสามสิบ อยู่ที่ดวง อันนี้ก็ถือว่ากระดิ่งนี้ก็ถือว่าดีมาก โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย ผมจะเปิดตู้นี้ละตู้ rate up ไม่รู้ว่าจะ rate up จริงหรือเปล่า ป่ะเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่า โลที่หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บมาไหม มาหรือเปล่าโลแรก ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง อุ้ยเสื้อเซนต้าด้วยวะ หมวก โห โลแรกมีกินว่า โอเคโลแรกผ่านไปแล้วก็ เจ๊งเลย <laughs> ได้เสื้อซานต้ามาหนึ่งตัว แต่ยังไม่ใช่ของที่เราตามหาไปดูกันต่อ โลที่สองมาเถอะ ขอขอสักอันได้ไหมสักชิ้นนะแบบโดนแน่นอนหนึ่งอันอะ โห โห อืมผมว่าแปลกๆ ทำไมกระดิ่งไม่ออกเลยอะขอขอกระดิ่ง <laughs> สักสักชิ้นได้ไหมแบบลดแร่สักยี่สิบห้าบวกอะ เออ ไปเราที่สาม เรื่องวันใจชำรุดละ แปลกๆอันนี้ มาไหมร้อง กระทา โอ้โหนาฬิกา เสื้อ โอ้โห ยับ โอ้โหเสื้อซันต้าอีกแล้วขอกระดิ่งได้ไหมลูกพี่ เออไม่ออกเลยอะ ผมมาเปิดตู้นี้สักสองรอบแล้วกันนะป่ะ เรียน อุ้ยโหลดนานยังอะ <laughs> เราที่ต้องมาแล้วโหลดนานอย่างเงี้ย มาไหม กระเป๋า โอ้ปูแมลง โอ้ขอกระดิ่งได้ไหม อุ้ยกระดิ่งเลขสามจุดแปดไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต้องบวกก่อน โหกระดิ่งเงิน อืมกระดิ่งอุ้ยโอ้ นี่ห้าเลยว้าว นี่ตู้นี้โอเควะกระดิ่งออกเยอะ ไปต่อเลย อุ้ยแต่ แต่เกียร์เจ็ดดาวแปดดาวไม่ออกเลยอะ โอ้โห หกไม่เอาหกดิ อืม ตู้ไหนก็ยับเหมือนกัน แต่กลับตู้เดิมเลยดีวะ เอาสองตู้นี้มัน มันนับการันตีรวมกันใช่ไหม อ่าโอเค โอเคเปิดกันต่อ ป่ะ ขอเนี่ยปืนหน้าปืนหน้าอะไรสักอันก็ได้เขาร้องเถอะ สามพันไม่ได้สักอันนี่ก็ซึมอยู่ ขอร้องเลยสักหน่อยสักหน่อย มาไหม มาเถอะ โอ้โห ยังไม่ใช่แต่ก็ยังไม่ใช่ โอ้โห หนักหนักแล้ว หนึ่ง สอง สามไงสูตรนี้ สูตรนี้ยังไง สูตรนี้มาไหม ไม่มาก็เจ๋งแล้วล่ะ โอ้กระดิ่งเงิน โอ้แปลกๆโอ้ไหล โอ้โห เพชรเนี่ยแหละไหลไหลเป็นน้ำเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ได้แล้วสักอันเลยอะ โอ้เศร้าเลยขอกลับกลับมาหน้าหลักก่อน ขอร้องละออกเฮ้ยเนี่ยอยากกับได้ให้อลูบิสหนึ่งตัวแล้วก็อควาหนึ่งตัวธนูอ่ะอยากให้ธนูอ่ะ ขอแค่ธนูอ่ะขอร้อง ป่ะ ธนูออกเถอะขอร้อง เก็บเพชรมาอย่างนาน ขอให้กันหน่อยเถอะ โอ้ย มันไม่ใช่เกียร์ Christmas ดิน้องนี่มันปืนลีโอนาร์ด เกียร์ Christmas ดี โอ้โหได้ปืนลีโอนาร์ดมาเฉย เดี๋ยวไม่ใช่ของที่เราตามหาเราตามหาเกียร์ Christmas ไม่ใช่ลีโอนาร์ด เออ มาไหมมา ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วไม่ได้นับ กดไปแบบรัวจัด กระทาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ลีโอนาร์ดอีกแล้วเออ ทำไมของลีโอนาร์ดออกเยอะยังอะ สุ่มตู้ลีโอนาร์ดวะเนี่ย เดี๋ยวขอกลับตู้นี้สักสองรอบแล้วกัน ขอร้องเออออกเกียร์คิดมันกันหน่อย ธนูอะธนูอย่าได้ธนูอะ ธนูปืนอะออกเถอะ มาไหมรอบนี้ กระถาอีกแล้ว กระถา วิ double กระถา triple ทิปโอ้โหสี่กระถา นี่เรา กระดิ่งเราได้มาแค่สองอันเองนะอยากได้เพิ่มอีกอะขอลอง มาหน่อย ขอนกระเป๋า โอ้โหหนัก เฮ้ยไม่ออกเลยตู้นี้ ไปกลับหนึ่งพันสุดท้าย กับเกียร์ Christmas ที่ ยังไม่ได้เลย มาเถอะขอร้อง ปิ้งโอ้กระเป๋า กระทา ชิ้นนะชิ้น สงสัยไม่มีอยู่จริงวะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าไง มาหรือเปล่า มันออกมาเป็น แสสายฟ้า มาฟาดใครวะน่ะ อุ้ยอ้าว ปืน Christmas ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วหนึ่งอัน ถือว่าโอเค ไม่แย่ไม่แย่ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะปืน Christmas ศักดิ์สิทธิ์เกียร์แปดดาว ถือว่าของจริงนะโอเคอยู่โอเคอยู่ ได้หนึ่งหนึ่งละ <coughs> ถือว่า คุ้ม คุ้มไหมไม่รู้แต่ผมว่าโอเคสำหรับผมนะ ไป สูตรเดิมหนึ่งสองสามสี่ ห้า มาดิต้องออกแล้วแหละ วิโหลดนานด้วยหมุนนานนิดนึงนะ แล้วหมุนนานอย่างนี้ออกมาอันแรกโอ้โห เหรียญแห่งความกล้า จะหมด หมดจริง โอ้แต่กระดิ่งรอบนี้เราได้น้อยมากเลยเนาะ หนึ่งสองนี่ไง ชิ้นได้ไหมชิ้นได้ไหม <laughs> ขอชิ้นได้ไหมขอร้องสามพัน โอ้โห โอ้รอบนี้ก็ได้กระดิ่งน้อยมากเลยว่ะ โอ้ย สองร้อยสุดท้ายมา หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วก็ นะโม มาไว้นะโม เอาทองนะโมมันโก้จริงๆมาเออขออีกชิ้นนึง ชิ้นนึง โอเคนี่ไง ไง ท่องนะโมมันโก้จริงๆอ่ะโห ได้อ่ามันคืออะไรแหวนเนาะ นี่เป็นเออแหวน แหวน Christmas ศักดิ์สิทธิ์โอเคได้เกียร์รถแร่ช่องที่สามไม่แย่ โอเค รอบนี้อ่าสามพันเพชรเราก็ได้ปืนกับปืนกับแหวนมาเนาะโอเคถือว่า ไม่แย่ นี่ ต่อไปเลยไฮไลท์ไฮไลท์ ออกมาหน้าแรกก่อน มาสูดอากาศก่อนนี่ เรียกว่ามาสูดเอ่อความหนาว ไปนี่เลย ไฮไลท์ อ่ารู้สึกมันจะรวมกับเอ่อกับอ่าเกียร์ โคลาโบด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย ขออะไรก็ได้ที่แบบ เจ็ดดาวขึ้นอ่ะ มา ขอกระโดดห้าทีหนึ่ง สอง สามนะ สี่ แล้วก็ ห้าไป โอ้โหได้เป็นอ่า ผ้าคลุมของคาซึมะเนาะ โอเค ก็ ไม่แย่ ดีกว่าได้เกียร์ หกดาวเนาะ เหมือนรอบรอบก่อนเคยได้ไปละ ของ โตเกียวรีเวนเจอร์เนาะโหเซ็งมากแล้วสามพันเพชร การันตีได้แบบ เสื้อหกดาวอะไรเงี้ย เอากดผิด เอ้ยเรากดหมดตัวแล้ว ภารกิจ กิจกรรมพิเศษ อีกอีกเท่าไหร่อ่ะ เอองั้นเดี๋ยวเดือนนี้ก็อาจจะหาเปิดอีกจนเออ ไม่รู้ว่า ทันการันตีกล่องหรือเปล่าก็จะ ลองเก็บดูถ้าทันเดี๋ยวก็อาจจะมาเปิดให้ดู เนาะว่าเดี๋ยวก็สุ่มอีกกล่องหนึ่ง ถ้าทันนะนะถ้าเก็บทันเดือนนี้ หรือว่าการันตีไม่หายไปก่อนนะไม่รู้ว่าโคลาโบออกแล้วการันตีอันนี้จะออกด้วยหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนี่เราไปดู เกียร์ที่เราได้ นี่ก็เป็นปืน Christmas หนึ่งอันแล้วก็ แหวนเนาะ รู้สึกว่าจะมีเกียร์ลีโอนาอีกอ่านี่มีสองอันนี้ เกียร์ลีโอนาสองชิ้นเนาะปืนกับ อันนี้ เรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย ก็ถือว่า ไม่รู้ว่าคุ้มไหมก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ดูว่าคุ้มไหมนะ เปิดได้หนึ่งสองสาม สี่ สี่เกียร์กับอ่าการันตีหนึ่งอัน ก็ประมาณนี้ แต่แอบผมแอบเสียดายก็คือเนี่ยกระดิ่งได้แบบสามพันได้มาแค่สองอัน อืมก็เซ็งอยู่นิดนึง ว่าได้มันน้อยอ่ะอืม ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ โดนแน่นอนหนึ่งชิ้นละโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ เพื่อนๆเปิดเกียร์ Christmas รอบนี้ได้อะไรกันยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย